สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนเรียนทุกครั้งเรามีข้อตกลงในการเรียนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ก็เป็นข้อตกลงนะครับที่เราตกลงร่วมกันอยู่เป็นประจำครับครูป๋องครับ
ค่ะเด็กๆคะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมหรือยังคะคุณครูแม็กพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับครูป๋องครับ
พร้อมแล้วนะคะเด็กๆยืนขึ้นค่ะลูก
ยืนขึ้นเลยครับ
เดี๋ยวเรามาฝึกปฏิบัติโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ สองตาดู
สองตาดู
สองหูฟัง
สองหูฟัง
สมองคิด
สมองคิด
มีสติ
มีสติ
ไม่เข้าใจให้ถาม
ไม่เข้าใจให้ถาม
กลับบ้านทบทวน
กลับบ้านทบทวน
เรียนรู้อย่างฉลาด
เรียนรู้อย่างฉลาด
เฮเฮเฮ
เฮเฮเฮ
สองตาดู
สองตาดู
สองหูฟัง
สองหูฟัง
สมองคิด
สมองคิด
มีสติ
มีสติ
ไม่เข้าใจให้ถาม
ไม่เข้าใจให้ถาม
กลับบ้านทบทวน
กลับบ้านทบทวน
เรียนรู้อย่างฉลาด
เรียนรู้อย่างฉลาด
เฮเฮเฮ
เฮเฮเฮ
เก่งมากค่ะเด็กๆปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ เอาละค่ะพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาตบมือหนึ่งครั้งค่ะ สองครั้ง
หนึ่งสอง
สามครั้ง
หนึ่งสองสาม
สี่ครั้ง
หนึ่งสองสามสี่
ห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เยี่ยมมากค่ะ